ดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ ชุดหลังคามือสองสภาพมือหนึ่งพร้อมเบาะญี่ปุ่นนะครับ มือหนึ่งเลยนะฮะ อันนี้นั่งได้ทั้งไทยญี่ปุ่น แล้วก็แขกก็นั่งได้นะครับ นั่งได้ครบเลยนะฮะ เราไม่จำกัดนะครับ นั่งได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะ อุปกรณ์นะครับ ในส่วนของเบาะญี่ปุ่นมีอะไรบ้าง เริ่มต้นตั้งแต่เคาน์เตอร์นั่นด้านหน้าเลยนะฮะ ตรงนั้นฮะ เคาน์เตอร์ก็จะมีนี่ครับ เย็บเป็นสีเทานะฮะ ตัดด้วยสีขาวขาวลายนะครับ แบบนี้ฮะ แล้วมีที่วางแก้วทั้งหมด หก จุดฮะ ซ้ายและขวานะครับ ส่วนด้านนี้สามารถเปิดนะครับ เก็บของได้นะครับ รวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะแบบนี้ฮะ ข้างในก็กุเรียบร้อยนะฮะ แบบนี้ แล้วก็ในส่วนของนี่ฮะ ด้านข้างซ้ายขวานี่สำหรับ สี่ ประตู All New D-Max นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีเทานะฮะ เป็นแบบนี้เทาตัดด้วยสีขาว ดูสว่างขึ้นมาเลยนะฮะ ถ้าเป็นเทาทั้งหมดจะดูภายในจะเล็กนะครับ หรือจะดูไม่ไม่กว้างนะฮะ นะครับ ติดพร้อมกับด้วยฮะ ติดพร้อมกับตัวหลังคานะครับ เป็นหลังคาซีรีส์ห้าจากค่าย Carry Boy นะฮะ ส่งนี้ส่งยอดนิยมฮะ อะไรหาง่ายนะครับ ค่าย Carry Boy นะครับ งานทำสีพร้อมติดตั้งพร้อมใบรับรองอุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจล็อกได้ไฟติดนะครับ ไฟในเก๋งติดโช้คใช้ได้กุญแจล็อกได้นะครับ ครบเลยนะฮะ พร้อมกับยังติดตั้งกระจกบานสไลด์นะฮะคันนี้ฮะ อุปกรณ์เตรียมแล้วนะครับนี่ฮะ อุปกรณ์สไลด์นี่ครับ กระจกบานสไลด์นะอยู่ตรงนี้ฮะ ติดตั้งวันนี้นะฮะ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะฮะ คิวต่อไปนะฮะ เดี๋ยวน้าจะเอามาให้ดูนี่ฮะ กระจกหลังบานสไลด์เป็นแบบนี้ฮะ ติดไว้ทำไมครับ กระจกหลังบานสไลด์สามารถที่จะเปิดนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องจอดรถนะฮะ เปิดกระจกคุยกันได้นะครับ แล้วก็สื่อสารกันสามารถหยิบของส่งให้กันได้นะครับ มีกับข้าวอร่อยอร่อย มีอาหารอร่อยอร่อยส่งได้ไม่ต้องจอดรถนะครับ แบบนี้ฮะ ถ้ามีกระจกหลังบานสไลด์นะครับ อุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ สำหรับวันนี้รีวิวก่อนติดตั้งนะครับ ลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ